ฝรั่งแต่งงานมาไม่นานว้ายว้ายตกงานเมียก็ยังไม่ได้ทำงานทำยังไงดีพี่จ๋ากลับบ้านดีไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เจอปัญหาของ เอฟ ซี น้องใหม่นะคะ น้องใหม่เนาะ น้องใหม่ที่มาอยู่ใหม่ๆเลยนะคะ เพิ่งไปรับมาช่วงโควิดนี้เลย เออ อยู่ได้ไม่นานนะคะ นี่ก็ปีกว่าๆเหมือนกัน ปีกว่าๆ อืม ฝรั่งเกิดตกงานนะคะ ช่วงนี้อันตรายเหมือนกันโควิด ข้อควรระวังนะ งานก็น้อยเนาะ ปัญหาเรื่องงานนี่ใหญ่มากนะคะ หลายเรื่องราว ทีนี้ความรู้สึกของเขาแย่แล้วสิ สิ่งที่ สามีสัญญารับผิดชอบทางเมืองไทยก็ไม่ได้มากมายนะคะ แต่ก็ส่งให้ลูก เพราะมีลูกทางเมืองไทยเนาะ ส่งให้ลูกนะคะ กะว่าวันข้างหน้าทำงานก็จะเอามา แต่ทีเนี้ยสามีมาตกงาน จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไร เขาก็เพียงแค่ว่าเออเนาะเราต้องประหยัดมากขึ้น การตกงาน อ่า ไม่รู้จะได้งานเมื่อไหร่นะคะ แต่อย่าลืมว่าฝรั่งถึงแม้จะตกงานเขาก็จะมีสแตมป์นะคะ เออ เขาเรียกว่า อ่า เงินค้ำประกันคนทำงานของเขาที่นี่ เขาก็จะมีรายได้ แต่ว่ามันอาจจะน้อยลง ทีนี้ความกลัวของฝรั่ง ฝรั่งก็เลยพูดทำนองว่าที่รัก การใช้จ่ายเงินช่วงนี้ต้องประหยัดแล้วนะ เพราะว่าไอ้ ฉันตกงานเนี่ย เงินที่เราเก็บก็ต้องใช้จ่ายข้าวของก็แพงขึ้น เออ ถ้าประหยัดตรงไหนได้ฉันก็จะประหยัด แต่เขาก็ไม่ได้ยิงไปที่ว่าต้องช่วยลูกนะคะ ส่งยายเนาะ ส่งแม่นะคะ แต่ความรู้สึก ของเมียแป้วเลย จะอ้าปากอ่านแล้วไงนะคะ แป้วเลย นี่นี้ก็เลยคุยกับยายจ๋า เกรงใจสามี ความเกรงใจสามี มีความรู้สึกว่าฉันจะทนอยู่ได้ไหม สมมุติว่าเขายังไม่ได้ เขาไม่ส่งเงินบ้านให้ เอาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เลยบอก อ่ะ เขาพูดออกมาแล้วเหรอ เขาไม่ได้พูด งั้นเราก็มองสิ ลดได้นิดๆหน่อยๆ พยายามทน แล้วก็ให้กำลังใจเข้าไปว่า เออ ที่รัก ฉันจะหางานทำ เพราะช่วงนี้ก็เรียนเนาะ หางานทำนิดๆหน่อยๆ เธอมีงานบ้านให้ฉันไหม นั่นนี่ หาทางออกนะคะ นี่คือเป็นมุมหนึ่งการพูดคุยกับสามีที่ดิ้นรนเพื่อช่วยเหลือมันเป็นพลังกำลังใจ ส่วนเราก็อยากได้ยินเขาก็อยากได้ยินนะ อย่าคิดเพียงแค่ว่าเขาต้องเป็นผู้ให้นะคะ ยิ่งเขาเอ่ยในความรู้สึกแย่ออกมาเนี่ย เราต้องเสนอน้ำใจออกไปถึงแม้ยังไม่ได้เริ่มต้นก็ตามนะคะ เสนอน้ำใจออกไปว่าเนี่ยเธอมีงานบ้านไหม เธอรู้จักใครแถวนี้แม่รู้จักใครอย่างเงี้ย เพราะว่าสองคนเขาก็อยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ อ่า อยู่อพาร์ตเมนต์ส่วนตัวเนาะ ก็เป็นอพาร์ตเมนต์เช่า ผู้ชายคนนี้ก็ยังไม่ได้แก่มาก เขาก็ทั้งคู่นะคะ เขาก็อยู่บ้านเช่าเนาะ ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ อย่างน้อยสองคนก็มีความสุขในมุมสองตายายสองคนผัวเมียนะคะ เนาะ แล้วมาคุยกับยายจ๋าความรู้สึกอัดอั้นใจว่าถ้าสามีไม่ส่งให้เนี่ย อ่า ตอนเนี้ยน้องสายไหมที่จะย้อนกลับ ไปเมืองไทย เพราะมาอยู่นี่ก็ปีกว่าๆยังไม่นานอ่าภาษาก็เริ่มจะได้แล้วไปเรียนเนาะแต่มันก็ยากมากในช่วงที่เก็บกดเหมือนกัน เพราะความรู้สึกการแต่งงานมา อยากได้ อ่าคือนะคะการสร้างบ้านให้แม่หลังใหญ่เนาะนั่นคือความฝันของคนไทยทุกคนถ้าเป็นไปได้ อ่าแต่ที่นี้มาอยู่จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ผลักดันเรียนแล้วมาเจอสามีตกงานอืมจะเป็นยังไงแล้วช่วงโควิดมานี่ก็ปีกว่าเองอ่าปีนี้ก็ไม่มีแววว่าจะได้กลับบ้านเพราะสามีบอกว่าปีนี้เราไม่ไปนะ อืม นะคบกันอยู่เมืองไทยสองปีช่วงก่อนโควิดหน่อยๆนะคะเพิ่งจะได้มานี่ก็ปีกว่าๆเนาะเราก็มาติดโควิดด้วยแล้วมามีปัญหาเขาก็รู้สึกแย่ ก็เลยบอกว่ายายจ๋านะคะก็เลยบอกน้องเขาว่า คิดให้ดี ก่อนที่เราจะเลือกมาคิดยังไงเพราะผู้ชายคนนี้หยิบยื่นให้ไม่ใช่หรอ ชีวิตเราเมื่อก่อนเป็นยังไงหรือว่ามีคนให้เลือกดีกว่านี้ นะคะอันนี้คือคำถามของยายจ๋าย้อนไปหาน้องเขานะคะเขาก็บอกว่าหนึ่งเลือกผู้ชายคนนี้คือเขายอมรับในสิ่งที่เราเป็น สองเขายอมรับที่จะดูแล ลูกอ่าและแม่ นะคะในบ้านของเรา อืมที่เขาทำไหว นะสามอืมอ่าน้ำใจนะการให้เกียรติของเขานี่คือสามข้อที่เขาไม่เคยได้รับจากใครนะถามว่าเคยมีฝรั่งคนอื่นไหมน้องเขาบอกว่าน้องคุยหนุ่มออนไลน์ก็มีหลายคนแต่คนที่ได้ไปสัมผัสเนี่ยอ่าหลายคนที่เลือกเนี่ยสัมผัสเนี่ยทดลองอยู่หรือว่า ให้เนี่ยมีคนนี้ที่กล้าทุ่มเทและขอแต่งงานนะอ่าก็เลยเลือกที่จะมา เนาะ นี่แหละคือชีวิตนะถ้าไม่มันไม่ใช่เนื้อคู่ก็คงไม่ได้มาถึงตรงนี้ยายจ๋าเลยมองว่ามันยังไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ถ้าเราจะดิ้นรนและลุกขึ้นมาหางานทำเพิ่มนะเขายิ่งจะเห็นในคุณค่าของเราคำพูดของเรานะคะ คำพูดของเราที่อย่างไปที่รักดูงานให้ฉันหน่อยฉันอยากทำงานเพื่อจะได้อ่าส่งเสียทางบ้านเองเธอจะได้ผ่อนเบาเผาลงฉันเข้าใจนะแต่ฉันก็ทิ้งครอบครัวไม่ได้คำนี้ถ้าเขาอ่าเขาเรียกว่าห่วงในความรู้สึกเราเขาจะพูดเลยอย่าคิดมากเลยนะเอออย่าคิดมากเลยส่วนนี้ฉันยังไหวมันก็จะออกมานะคะมันก็จะออกมา จากคำพูดของฝรั่งเองคือถ้าเราไม่พูดอะไรเลยเขาจะนิ่งทุกข์อยู่ในใจแต่ทีเนี้ยเขาเห็นการกระตือรือร้นของเรา เนาะอยากจะช่วยอยากจะทำเออมีความจริงใจให้กับเขาไม่แน่ ไม่แน่นะคะหัวใจคุณอาจจะได้เขาร้อยเปอร์เซ็นต์ได้จากใจเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอย่าลืมนะคะมันไม่เหมือนเมืองไทยคนตกงานแล้วไม่มีเงินเลยนะคะที่นี่เนาะ ตกงานเขามี สิ่งที่ช่วยเหลือของเขาอยู่แล้วเขาก็จะดิ้นรนเพราะกำลังใจจากเมียจะเป็นหลักสิ่งหนึ่งสำคัญที่จะทำให้เขาลุกขึ้นสู้เพื่อเรา เราจะกระตุ้นเขายังไงให้เขามีพลังที่อยากจะช่วย นะภูมิใจในตัวเราและอยากให้เรามีความสุข อืมและตัวเราล่ะจะทำยังไงให้เขาภูมิใจให้มากขึ้นก็คือลุกขึ้นมานะคะหนึ่งดูแลสองทำให้เขาเห็นว่าเราไม่ได้มาหวังที่จะเอาเพียงอย่างเดียว สามการก้าวออกมาเรียนรู้หางานทำสังคม ที่แยกออกมาจาก ครอบครัวสามี อ่าให้เรามันจะดีมากๆสี่ถ้าวันข้างหน้าเกิดอะไรขึ้น เราจะเลือกทางของตัวเองได้ง่ายเพราะเรามีหลักค้ำประกันเป็นของตัวเองนะห้าข้อหลักๆชีวิตถ้าเราอยู่ได้ด้วยการทำงานหรือเขาดูแลเราดีอืมมันก็จะเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันมีความสุขด้วยกันมีความภูมิใจทั้งเขาและเรานะคะอ่าเขาก็จะภูมิใจในตัวเองเริ่มต้นทุกคน เนาะมันไม่ง่ายนะคะการก้าวออกไปทำงานภาษาเรายังไม่ได้มันก็ไม่ง่ายแต่อย่าลืมว่าพื้นฐานทุกคนรุ่นหลังที่มาเนี่ยอย่างน้อยภาษาอังกฤษมันก็ได้อยู่แล้วนะคะถ้าเราไม่เลือกงานเนาะไม่ว่างานอะไรเงินทางนั้นพี่น้องขาปริญญาหลายๆคนที่มาจากเมืองไทยนะคะเลือกทำงานทำความสะอาดเพราะมันเป็นงานที่หาได้เร็ว อ่าอย่าดูถูกงานทำความสะอาดนะคะเงินเดือนเขาไม่ใช่น้อยเลยนะฝรั่งเขาไม่ดูถูกกันนะคะฝรั่งทำความสะอาดก็มีเยอะแยะอืมมีแต่คนไทยเรานี่แหละที่มองและดูถูกกันเองนะคะแต่อย่าได้แคร์เพราะชีวิตเราก้าวมาตรงนี้แล้วถ้าเรายังได้ในสิ่งที่เราต้องการอืมเรายังมีสามีที่คอยให้กำลังใจนะคะวันนี้เรายังมีความอบอุ่น เนาะยังมีหลักยังมีคนจ่ายค่าบ้านให้เราอยู่ อ่าเราก็ต้องหาเพิ่มเติมนะคะหาเพิ่มเติมอย่ารอให้สายอย่าคิดเพียงแค่ว่า โอ้ยได้ไม่ดังใจกลับบ้านหาใหม่นะในเมื่อคำว่าหาใหม่ ถ้าอยู่ตรงนี้แล้ววัดให้เต็มที่ เอออยู่ที่นี่ก็หาได้พี่น้องคะ อ่าแต่เราจะเข้มแข็งพอไหมนะเราจะเจอคนดีไหมนะเราก็ยังมีโอกาสเลือกถ้าเมื่อไหร่เรามีงานทำมีหลักค้ำประกันมีพื้นฐานเป็นของตัวเองอยู่เมืองไทยก็หาผัวฝรั่งออนไลน์เหมือนกันอยู่ที่นี่อยู่ดงฝรั่งจะหาไม่ได้เชียวเหรออ่าอันนี้มุมสุดท้ายนะไม่ได้บอกให้เลิกผัวนะคะมุมสุดท้ายจริงๆกับการถ้าหนูอยากกลับไทยแล้วหนูไม่อยากอยู่แล้วอืม นะ นะ มันเราจดทะเบียนแล้วนะอย่าลืม เราแต่งงานแล้วนะอย่าลืม เราไม่ใช่มาเที่ยวแค่สามเดือนแล้ววางปั๊บนะ เออ อารมณ์เขาอะ ถ้าเราทิ้งเขายามทุกข์ แล้วกลับไป เราเห็นว่าตัวเองเป็นเมีย แล้วอ้างให้เขาส่งเงินให้ ความรู้สึกของฝรั่งจะเป็นยังไงนะ อันนี้เอาจริง เออ อยู่กับฝรั่งนานนะ ยายจ๋า ยายจ๋ามีความรู้สึกว่าเข้าใจในสิ่งที่เป็นในตรงนี้ แล้วก็เข้าใจทุกๆคนเนาะ ชีวิตมันไม่ได้สวยหรู อืม ไม่เหมือนดังฝันนะ แต่เราก็สร้างฝันใหม่ได้นะ เติมพลังให้กับตัวเองได้ใหม่ไปพร้อมๆกัน ถ้าเขายังให้โอกาสตัวเอง หลายๆคนมาหมดโอกาสไม่ให้ทำงานไม่ให้คบกับใครนะ สังคมอยู่แต่กับเมีย เออ มีเยอะแยะนะ เขายังทนแล้วหาทางออกได้ เริ่มต้นจากทนน่ะ ทนทุกคนนะคะ ก่อนจะเลิกสามีต้องวางแผนนะ หลายๆคนที่คุยกัน อ่า หนึ่งงานหลักค้ำประกัน สองเครดิตนะ สาม หาสิ่งที่ อ่า เขาเรียกว่าก้าวออกไปได้โดยตัวเอง บางคนอาจจะเลือก อ่า เจอผู้ชายแล้วค้ำประกันต่อ มันไม่ผิดไม่ถูกนะคะ อ่า ถ้าเขามีความสามารถนะ ต้องเก่งจริง ตัดสินใจได้จริงนะ กล้าจริงนะ ถึงจะทำได้เร็วขนาดนั้น จับคนนี้อยู่ไม่ได้ต่อ อยู่ไม่ได้จ่อ สุดท้ายก็ได้ดี ที่เห็นเห็นนะ สุดท้ายก็ได้ดี อันนี้แหละเขาถึงบอกว่าดีไม่ได้หาจนได้ดี แต่ถ้าเราได้ดีมาแล้ว ถึงไม่เลิศหรู ไม่ร่ำรวย ไม่สมหวังอย่างที่เราต้องการ เราก็สร้างเพิ่มนะคะ พี่น้องขา นะ เราก็สร้างเพิ่มมองถึงหัวใจตัวเอง บางคนเจอคนที่รัก อ่า คนดี แต่เงินทองสิ่งที่ต้องการมันไม่ได้ดังหวัง ก็ทิ้งเอาง่ายๆ แต่พอทิ้งไปแล้วเจอคนใหม่หนีเสือป่าจระเข้พี่น้องจ๋าไปเจออารมณ์ร้ายๆมานั่งปรับทุกข์กันว่าโห กูไม่น่าทิ้งผัวเลย ผัวที่เอามาเนี่ย พอมาเปรียบเทียบสามคนหลัง สามคนหลังนะ <laughs> อันนี้ อันนี้ยกเพื่อนๆนะ สามคนหลังนะ พอเปรียบเทียบเสร็จแล้วอ่ะ ย้อนกลับถึงคนแรกก็มีนะ นี่แหละคือชีวิตจริงเมียฝรั่งพี่น้องขาย้อนกลับถึงคนแรกแต่คนเราอ่ะเดินไปแล้วถอยหลังไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกก้าวย่างต้องมีสติ อืม เตรียมพร้อม เออ นะ เอาจริง เตรียมพร้อมนะคะ ตั้งสติและตัดสินใจให้ดี เคลียร์ทุกอย่างให้มันโล่งในหัวใจ ถ้าอยู่ไม่ไหวจริงๆ เราก็เดินไปนะคะ ก้าวไปหาสิ่งใหม่นะ แล้วก็ยอมรับสภาพถ้าเราไม่โชคดี หรือเจอสิ่งที่แย่กว่าเดิม อ่า นะ แล้วก็ต้องสู้ เพราะถ้าได้ก้าวแล้ว เขาก็ไม่เอาเราคืนเหมือนกัน ใช่ไหม ตัวเรายังไม่เอาคืนเลยเนาะ <laughs> อย่าลืมว่าเราทำให้เขาเจ็บก่อนเนาะคิดให้ดีนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็มาเป็นกำลังใจน้องใหม่เนาะอย่าคิดมากนะคะฝรั่งถ้ารักเราเห็นเรา ใส่ใจและเป็นกำลังใจยามตกยากเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนแปลงดีดตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลเราอยู่ดีแต่ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เราโชว์พาวด้วยคำพูด นะคะให้กำลังใจเขายังไงเนาะให้พลังเขายังไงนะคะดิ้นรนกระตือรือร้นให้เขาดู แล้วคุณจะได้ทั้งใจได้ทุกอย่างที่คุณต้องการ คนจนนะเอาจริงๆเหมือนสามีเนี่ยไม่มีอะไรเลยแต่ให้ทั้งตัวและหัวใจ นะพูดได้ทุกอย่างควบคุมได้ทุกอย่าง เอาจริง อ่าแล้วมุมน้องเขาก็เหมือนกันมองแล้วอยู่ที่ความกล้าของตัวเองหนึ่งอย่าเกรงใจสองพูดความในใจของตัวเองให้หมด นะสามนะคะคิดยังไงอ่าหรือเขารู้สึกยังไงหรือผ่อนผันช่วยได้ยังไงอันเนี้ยเราก็คุยกับเขาเลยตรงๆแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นมันต้องดีขึ้นปีกว่าๆอยู่ในช่วงโปรโมชั่นช่วงที่การพูดคุยช่วงการปรับเปลี่ยนช่วงทุกข์ใจเราเพราะว่าเราก็ลำบากอะมาอยู่ตรงเนี้ยการเข้ากับดินฟ้าอากาศเรียนรู้ด้วยเนาะเข้าใจเลยนะคะหัวอกแล้วยิ่งมาทุกข์เลยมองเฮ้ยผัวไม่มีเงินถ้าไม่ได้ส่งให้ลูกฉันแม่ฉันฉันจะอยู่ได้ยังไงฉันกลับบ้านดีไหมฉันไปเริ่มต้นใหม่ดีไหมความรู้สึกตรงนี้ตัดออกไปนะคะเราแต่งงานมาแล้วเนาะ เอาจริง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะพี่น้องคะถ้าใครเข้ามาฟังวิดีโอตรงนี้ก็ ขอฝากเป็นกำลังใจให้น้องเจ้าของเรื่องด้วยนะคะคิดยังไงทำยังไงยายจ๋าแนะนำผิดถูกตรงไหนก็เพิ่มเติมเสริมข้อมูลให้ยายจ๋าด้วยนะคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ นั่งคุยกันหลังบ้านฟังเสียงนกเพลินค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของเรื่องเนาะที่ได้โทรมาพูดคุยนะคะก็ เป็นกำลังใจให้กันนะคะทุกๆตัวอักษรมีค่าทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจทุกๆประสบการณ์นะคะกับคำแนะนำในใต้วิดีโอของยายจ๋านะคะ